สวัสดีครับ คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน ทุกท่านครับในวันนี้ ตัวของอาจารย์มีเรื่องราวล่าสุด ที่หลวงปู่ศิลาท่าน ได้พูดออกมาจากปากของตัวท่านเองครับ ว่าถ้าหากว่าใครที่มีห้าสิ่งนี้ ติดตัวหรือติดบ้านเอาไว้ ตัวของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีแต่โชคแต่ลาภและจะมีแต่คนรักคนหลง ตัวของท่านนั้น ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหน ก็จะมีกินมีใช้ ทุกท่านครับ ให้ตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วตัวของท่านนั้นจะได้รู้เคล็ดลับที่หลวงปู่ท่าน ได้บอกเอาไว้นั่นเองครับ ทุกท่านครับ สิ่งที่อาจารย์จะมาบอกให้ตัวของท่านได้รับรู้ในวันนี้ เป็นสิ่งที่หลวงปู่ได้บอกออกมาจากปากของตัวท่านเองครับ ว่าใครที่พกห้าสิ่งนี้ ติดตัวหรือเก็บเอาไว้ภายในบ้านก็ดี ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะทำการทำงานอะไร ตัวของท่านนั้น ก็จะมีแต่โชค ก็จะมีแต่ลาภ ตัวของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะพูดกับใคร ก็จะมีแต่คนรักคนหลง ทุกท่านครับ มีใครบ้างที่มีห้าสิ่งนี้ ถ้าหากว่าใครที่มีแล้วโคตรโชคดีเลยครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่มีนั้นให้ตัวของท่านนั้นรีบหาหรือเก็บมามาไว้ภายในบ้านด่วนเลยครับ ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะมีโชคมีลาภอยากจะกลายเป็นเศรษฐีนั่นเองครับ ทุกท่านครับ ฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ตัวของท่านนั้นคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าห้าสิ่งที่หลวงปู่ได้บอกมานั้น จะมีสิ่งไหนบ้าง เดี๋ยวตัวของอาจารย์ จะมาบอกให้ตัวของท่านนั้นได้รับรู้กันครับ ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ ทุกท่านครับ ตัวของท่านเช็คดูเลยว่า ตัวของท่านนั้นมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าท่านเช็คดูแล้วว่ามี นั่นหมายความว่า ท่านโชคดีแล้ว เพราะส่วนใหญ่ เส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีอยู่กับคนพิเศษเพียงเท่านั้น เป็นเส้นที่หายากมาก หนึ่งในล้านคนก็ไม่ค่อยที่จะมี ถ้าหากว่าใครมีแล้ว ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าเส้นลายมือแบบนี้นั้นคือสัญลักษณ์ที่เหล่าเทวดา และทวยเทพทั้งหลาย ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่า ตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ จะต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ หลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู สวัสดีครับ คนที่มีเส้นลายมือกากบาท อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน ดังที่ตัวของอาจารย์นั้นได้พูดเอาไว้ในข้างต้นแล้วว่า คนที่มีลายมือกากบาทนั้น ถึงแม้อายุจะหกสิบปีแล้ว ถึงแม้จะทำบุญมามากมายสักเพียงใด ตัวของหลวงปู่ท่านได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากปฏิบัติตามนี้ตัวของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป ตัวของท่านนั้นจะมีกินมีใช้จนกลายเป็นเศรษฐีกันได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นวันนี้ตัวของอาจารย์ จึงได้นำเอาคำที่หลวงปู่นั้นได้บอกมา จะมาบอกให้กับตัวของท่านนั้นได้รับรู้กันครับ คำที่หลวงปู่ได้บอกเอาไว้ มีอยู่ห้าสิ่งและห้าข้อปฏิบัติ ที่ตัวของหลวงปู่นั้นท่านได้บอกเอาไว้ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำได้ตามนี้ ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้นั้นจะอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้นั้นจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว ห้าสิ่งและห้าข้อปฏิบัติที่หลวงปู่ได้บอกมานั้น นั่นก็คือ สิ่งที่หนึ่งที่ตัวของท่านนั้นควรมีติดบ้านเอาไว้ นั่นก็คือ หลวงพ่อโสธร พระพุทธคุณ เด่นในด้านทำมาค้าขาย เมตตามหานิยม สิ่งที่สองที่ตัวของท่านนั้น ควรมีเอาไว้บูชาภายในบ้านนั่นก็คือ พระพุทธชินราช พระพุทธคุณ เด่นในด้านปกปักคุ้มครอง ปกปักรักษา รอดพ้นจากอันตราย สิ่งที่สามที่ตัวของท่านนั้น ควรจะมีเอาไว้ภายในบ้าน หรือมีไว้บูชา นั่นก็คือ พระศิวลี พระพุทธคุณ เด่นในด้านทำมาค้าขาย ให้โชคลาภ สิ่งที่สี่ที่ตัวของท่านนั้น ควรมีไว้บูชา นั่นก็คือ หลวงปู่ทวด พระพุทธคุณ เด่นในด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม สิ่งที่ห้าที่ตัวของท่านนั้น ควรมีเอาไว้ภายในบ้าน หรือเก็บเอาไว้ภายในตัว พระพิฆเนศ พระพุทธคุณ เด่นในด้าน แก้ไขปัญหา ปัดเป่าทุกภัย ทุกท่านครับ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะมีโชคมีลาภ อยากจะมีแต่ความสุข อยากมีเงินมีทอง สายไม่ขาดสาย ให้ตัวของท่านนั้นนำพระพุทธรูปห้าองค์นี้นำมามาบูชา แล้วตัวของท่านนั้นจะพบเจอกับโชคลาภดังที่ตัวของท่านนั้นหวังเอาไว้แล้ว ให้ แล้วตัวของท่านนั้นจะพบเจอกับโชคลาภดังที่ตัวของท่านนั้นหวังเอาไว้ หลังจากที่ตัวของท่านนั้นมีพระพุทธรูปห้าพระองค์นี้เอาไว้บูชา ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังรู้สึกว่ามีกรรมอยู่ ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการตัดกรรม เพื่อตัดกรรมเก่า เพื่อต้อนรับบุญใหม่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านนั่นเองครับ วิธีตัดกรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นดูแลพ่อแม่ อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจเด็ดขาด วิธีตัดกรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้น รักษาศีลห้าหรือศีลแปด วิธีตัดกรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน วิธีตัดกรรมข้อที่สี่คือให้ตัวของท่านนั้น หมั่นในการภาวนา วิธีตัดกรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ คนที่มีลายมือกากบาททุกท่านครับ นี่เป็นคำบอกจากหลวงปู่ศิลาท่าน ตัวของท่านนั้นได้บอกกับตัวของอาจารย์ว่า ถ้าหากว่าใครที่ได้ทำตามห้าข้อนี้ หลวงปู่บอกไว้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าใครที่ทำตามนั้นแล้ว หลวงปู่บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้น จากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมี ก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนครับ
คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวของเรา ก็มีเส้นแบบนี้อยู่ในกลางฝ่ามือเหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังสายไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้น ยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่า ตัวของท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ทำเครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่าเกิดมาชาตินี้ เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรมให้หมดสิ้น ชาติต่อไปนั้นกรรมเก่าที่เคยสั่งสมมานาน จะไม่ติดตัวอีกต่อไปแล้ว ชีวิตจะราบรื่นหมดทุกอย่างให้ตัวของท่านนั้น สังเกตเอาไว้ง่ายๆเลยว่า คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ เมื่อบุพกรรมเก่าหมดไป ชีวิตจะเปลี่ยนไปแบบผิดสังเกต ให้ตัวของท่านนั้นสังเกตดูเลย จากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่าน เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่พอเมื่อบุพกรรมเก่าหมดไป ตัวของท่านลองสังเกตดูเลย ว่าไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะง่ายดังกับว่า มีเทวดามาช่วยเหลือ คนมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านครับ ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นทำตามที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วในข้างต้น แต่ว่าชีวิตเงินทองและการเป็นอยู่ ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร ยังดูเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่าง มากีดกั้นเอาไว้อยู่ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักที ดูเหมือนจะพุ่ง แต่กลับมีอะไรสักอย่าง มาฉุดรั้งเอาไว้อยู่ ทุกท่านครับ ตัวของท่านนั้นอย่าเป็นกังวลไปเลย นั่นอาจเป็นเพราะว่าตัวของท่านนั้น ยังไม่ทำพิธีการเปิดดวงเพื่อชำระล้าง สิ่งเก่าๆที่มันยังติดค้างเอาไว้อยู่ ดังนั้นวันนี้ตัวของอาจารย์ จึงได้นำเอาเคล็ดลับการเสริมดวงมาฝากทุกท่าน เพื่อให้ตัวของท่านนั้นได้ปฏิบัติตาม เพื่อจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้น เคล็ดลับการเสริมดวงที่ตัวของอาจารย์ ได้นำมาแนะนำในวันนี้เป็นการเสริมดวง ที่ทำได้โดยง่ายโดยที่ตัวของท่านนั้น ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชาอะไรทั้งนั้นขอเพียงให้ทุกท่านนั้นท่องประโยคต่อไปนี้ก่อนนอนในทุกๆคืน พร้อมกับให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้าได้หลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นโชคดี ที่แชร์คลิปนี้ออกไป ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข สำหรับท่านใดที่กำลังเจอกับโรคภัยอยู่ ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้น เงินและทองนั้นไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้า จงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาไกล ด้วย เถินสาธุสาธุ สาธุ